สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์และเก็บสะสมพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับวันนี้ ผมบุ bang o ครับเอาพระ พิมพ์ที่หายาก มากๆนะครับในสายนะครับ ผมอะเจอก็ไม่เท่าที่ผ่านตาก็ยังไม่ถึง10องค์นะครับสำหรับพิมพ์นี้นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หลายๆคนน่าจะอยาก มีไว้ในครอบครองนะครับแล้วก็บางคนก็ด้วยความที่เห็นพิมพ์นี้เนี่ยคล้ายๆก็เช่ามาเลยนะครับผมก็เลยว่า วันนี้เอามาลองดูกันหน่อยจริงๆผมมีทำคลิปละเอียดองค์นี้ไว้ด้วยนะแต่ก็ ลองกด ลิงก์เข้าไปเลือกหากันได้นะครับสำหรับพิมพ์ บางคนเรียกพิมพ์ ขาโต๊ะนะครับ นี่ บางคนเรียกพิมพ์ขาสิงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเรียกนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าชื่อพิมพ์หลักๆเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเป็นพิมพ์อะไรเนาะ อ๋อเห็นไฟอย่างนี้แล้วกัน นะครับสำหรับเนื้อเนี่ย ของพิมพ์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ เข้มหน่อยนะครับเข้มจนบางทีบางองค์ที่ผมเห็นก็อมเขียวเลยอะไรเงี้ยก็มีนะครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆลายผ้าอย่างเงี้ยผมก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกองค์ไหมนะครับเนื่องจากว่าก็ต้องยอมรับจริงๆว่าผมเห็นพระพิมพ์นี้น้อยมากนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับด้านหลังเป็นคล้ายๆผ้าอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ เนื้อก็จะเป็นเนื้อแบบ เข้มๆจัดๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นการสร้างที่เป็นอะไรพิเศษสักอย่างนะครับอันนี้คือเดาเองเลยนะเดานะ อย่าไปใช้เป็นบรรทัดฐานนะครับแต่ก็อันนี้ก็เดาๆดูนะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยพอดีผมไม่ได้แกะเอาตลับนะเพราะว่า มีแบบ ใส่ตลับใช้งานอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นแบบด้านข้างเหมือนหลวงปู่หินเลยครับก็คือข้างจะเป็นครีบเล็กๆด้านหลังนะครับอันนี้ปกติเลยแล้วก็ มาดูเนื้อกันเนาะเดี๋ยวผมลอง ส่องเนื้อให้ดูนะเดี๋ยวกล้องแวบนึง เห็นพอเนาะเดี๋ยวก่อนนะ ฉุกละหุกมากเลยพอดี นึกอยากทำก็ทำคลิปเลยนะครับ เนี่ยเห็นเนื้อไหมโอ้นี่เอาเนื้อชัดนะ คลิปนี้ผมไม่เน้นเรื่องพิมพ์เรื่องขอบข้างแล้วกันเนาะผมมาส่องเนื้อให้ดูนะครับเนื้อพิเศษของ พระนี่ นะครับ แต่เป็นคลิปแนวตั้งเนี่ยหลังจากที่คราวที่แล้วผมลอง โหวตเสียงดูก็หลายๆคนอาจจะ ส่งมาหลังไมค์นะว่าทำเป็นคลิปแนวตั้งเนี่ยเห็นชัดกว่านะครับมันก็ ผมมาดูก็ชัดกว่าจริงๆนะแล้วเนี่ยมัน คือคนเดี๋ยวนี้ก็ดูในมือถือกันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าท่านใดที่ดูใน คอมพิวเตอร์หรือว่าผ่านหน้าจอทีวีอาจจะลำบากนิดนึงนะครับอาจจะดูแบบเป็นแนวตั้งไม่ค่อยชัดเลยนะแต่จริงๆคลิปแนวนอนผมก็ทำไว้เยอะนะก็ลองไปดูในคลิปแนวนอนได้ครับอันนี้คลิปแนวตั้งก็จะทำเอาใจคนที่ ใช้มือถือเป็นหลักเนาะซึ่งปัจจุบันนี้คนใช้มือถือก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้ว YouTube ก็ ค่อนข้างเอื้ออำนวยให้กับ การทำคลิปแนวตั้งนะครับ ก็คือใครเล่นมือถือก็จะเป็นหน้าจอเต็มมือถือเลยแหละ ใคร นั่นก็ลองดูได้นะครับเพราะมือถือเราก็ดูได้ทุกที่เนาะจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยเห็นไหม เนื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนพิมพ์พระหลวงปู่หินทั่วๆไปนะก็จะ มีแบบเห็นมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ผมส่องด้วยกล้อง 15x อะนะ ก็จะค่อนข้างจะเป็นซูมเนื้อเป็นหลักนะครับ เนี่ยเนื้อก็จะเข้มๆชัดๆอย่างนี้เลยอะ เดี๋ยวผมจะลองด้านหลังนะ คลิปแนวตั้งนี่ดีเนาะ <laughs> เห็นชัดดีนะครับเดี๋ยวผมลองลงกล้องดูนะ เนี่ยครับ แต่ที่หลังก็คือส่วนใหญ่จะเป็นลายผ้านะที่เห็นเป็นเกล็ดๆๆๆเนี่ยคือมองไกลๆเนี่ยก็จะเหมือนลายผ้านะเดี๋ยวให้ดูนะ เนี่ย จะขึ้นเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยครับไม่แน่ใจว่าคือมีผ้ารองหรือเปล่าก็คือ เท่าที่เห็นนะพิมพ์นี้มักจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ผมก็ <laughs> ใจอ่ะก็อยากจะบอกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าผมก็เจอพระมาน้อยนะก็อันนี้ตอบยากนะก่อนนะเดี๋ยวเข้าโฟกัสให้มันชัดๆหน่อย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคลิปนี้เน้นมวลสารไปเลยนะครับ เหมือนทุกท่านได้ส่องกับมือกับตาตัวเองเลยแล้วกันเนาะ ผมไล่ไปช้าๆเลยนะครับ เนื้อก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ เนื้อจะคล้ายๆแบบเหมือน คุกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะทำปลอมได้ยากนะครับ เนื้อก็จะแน่นไม่ฟูไม่ฝามนะครับ โอ้นี่มีตำหนินิดนึงนะครับตรง แถวๆนี้นะครับเหมือนแบบ โดน กระเทาะไปนะครับแต่ก็น่าจะกระเทาะไปสักพักแล้วแหละเพราะว่า รอยกระเทาะก็ไม่ได้แบบเปิดแบบใหม่สดกิ้งๆอย่างนั้นนะครับ สำหรับองค์พระก็จะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับพิมพ์นี้ นี่นะครับเป็นพิมพ์ที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับหายากอยู่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมbu bang o ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเน้นส่องมวลสารเป็นหลักเนาะ เดี๋ยวไว้คราวหน้าผมเน้นส่องมวลสารอีกดีกว่าเพราะว่าพอเป็นคลิปแนวตั้งแล้วเนี่ยมัน มันเห็นภาพพระชัดขึ้นเยอะเลยนะผมคิดว่านะ ถ้าหากว่าใครชอบ แบบคลิปแบบแนวตั้งอย่างนี้ส่องเนื้ออย่างนี้ก็ ควร ส่ง กดไลค์แล้วก็อาจจะ พิมพ์ว่าชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ผมหน่อยแล้วกันเนาะผมจะได้ทำคลิปถูกตามใจทุกท่านได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมbu bang o ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ